คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาอยากทำปาท่องโก๋เป็นฟังทางนี้ค่ะมามามาอย่ากูจะบอกให้ฟังนะ สวัสดีจ้าวันนี้เราก็จะมาทดลองทำปาท่องโก๋กันนะฮะซึ่ง ขอบอกเลยนะทุกคนว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ได้จริงนะฮะซึ่งบอยเนี่ยก็ทดลองมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถที่จะทำขายได้นะฮะซึ่งบอยก็มีสูตรที่เป็นมาจากของครู1สูตรนะฮะแล้วบอยก็คิดสูตรนี้ขึ้นมาเพิ่มเติม บางอย่างของบอยเข้าไปนะครับเพื่อความกรอบนุ่มแล้วก็เหลืองในการทอดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาดูส่วนผสมของการทำปาท่องโก๋แบบง่ายๆกันก่อนนะสำหรับสูตรนี้สำหรับสูตรทดลองนะถ้าใครทำขายก็บวกเพิ่มขึ้นไปนะฮะถ้าเราใช้แป้งเท่าไหร่นะฮะสำหรับอัตราส่วนที่บอยใช้ในการตวงนะทุกคนก็จะนี่เลยนะฮะก็คือเจ้าช้อนตัวนี้นะฮะนี่ฮะทุกคนก็ช้อนตัวนี้ ทุกคนเห็นไหม เจ้าช้อนตัวนี้นะครับก็คือช้อนตวงนะครับก็คือว่ามันมีค่าเท่ากับ4ช้อนของอันนี้นะครับก็จะเท่ากับ1ช้อนชานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอยก็จะใช้ช้อนนี้ตวงเป็นหลักนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสม ของเรานะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกนะครับก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับก็เป็นแป้งตาอะไรก็ได้ตามท้องตลาดนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะหาซื้อแล้วก็นำมาร่อนให้เรียบร้อยนะครับในอัตราส่วนอยู่ที่250 กรัมนะครับแล้วก็มีน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่านี้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะครับอยู่ที่200มิลลิลิตรนะครับแล้วก็เป็นน้ำมันพืชนะครับตาองุ่น ย้ำนะครับว่าต้องเป็นตาองุ่นเท่านั้นนะครับอันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรนะ ก็1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็จะมีเกลือนะครับเกลือป่นนะครับ3ช้อนนะครับ3ช้อนของช้อนอันนี้นะ ของช้อนนี้นะที่บอยบอกไปนะครับ3ช้อนของช้อนนี้นะครับแล้วก็มีน้ำตาลนะครับ6ช้อนนะครับ ผงฟู3ช้อนนะครับแล้วก็มี เบกกิ้งโซดานะครับ ครึ่งช้อนอันนี้นะครับ แล้วก็แอมโมเนียครึ่งช้อน นะครับอันนี้นะครับแล้วก็มี เจ้า ยีสต์นะครับอีก1ช้อนของอันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการผสมกันเลยนะครับทุกคน แล้วก็สิ่งที่เราต้องขาดไม่ได้ก็คือเจ้า ถ้วยหรือว่ากระมังที่เราใช้ในการผสมนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ ก็อันดับแรกนะครับให้เราเนี่ยผสมทุกอย่างเข้าไปก่อนนะครับก็คือพวกใส่น้ำลงไปก่อนทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ มันเป็นแบบง่ายๆเนาะขออนุญาตนะครับนี่นะครับ ขอปรับลงนิดนึงให้ทุกคนได้เห็นกันนะฮะ นี่เลยฮะก็ใส่น้ำเข้าไปนะฮะ200 มิลลิลิตรนะครับโอเคใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำมันนะครับน้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะนะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ถ้ากลัวมันไม่หมดเราก็ เอาน้ำมาผสมจริงๆมันไม่ละลายน้ำหรอกนะครับเดี๋ยว เราก็เอาขูดเอาออกมาให้หมดนะครับเนาะเสียดายมันนะฮะ มันก็เดี๋ยวมันติดอยู่ตามภาชนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคนะครับแล้วก็จะมีส่วนผสมทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นแป้งนะก็จะมีเจ้า แอมโมเนียนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับผงฟูน้ำตาลนะครับเกลือแล้วก็เจ้ายีสต์นะครับก็ใส่รวมไปเลยนะครับทุกคนโอเคผมขออนุญาตเทใส่เลยนะ นี่ฮะผสมลงไปเลยฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ตรงนี้นิดนึงนะฮะจะได้ดูสวยๆงามๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ่ายกับพื้นเนาะ อันนี้ทำกินเองนะครับ ก็จากนั้นนะทุกคนเราก็ผสมอันนี้ให้เข้ากันนะฮะ คนให้เข้ากันนะครับใครมีที่คน ตีไข่เนี่ยใช้อันนั้นก็ได้นะครับมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ตีให้ทุกอย่างมันเข้ากันเลยนะที่ผมบอกไป จับ อย่างนี้ก็ได้ครับ ให้ทุกอย่างมันเข้ากัน มันยังเป็นก้อนๆอยู่นะครับ ทำให้มันเข้ากันซะนะฮะ ตีทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่นานหรอกทุกคนก็ นี่ฮะ ตีทุกอย่างให้เข้ากันนะครับใช้เวลาสักประมาณสัก5 นาทีก็ได้ครับ อันนี้เป็นสูตรสำหรับทดลองนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราทำแป้ง1โลเลยเนี่ย ถ้าเราทดลองเยอะแป้ง1โลเนี่ยเราอาจจะกินไม่หมดนะครับก็อันนี้เป็นสูตรสำหรับแบบกินในครอบครัวเราได้นะครับ เนาะโอเคนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นเนี่ย เราก็ใส่แป้ง สาลีอเนกประสงค์ลงไปได้เลยนะคนก็250 กรัมนะครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็ใส่ลงไปเลย เพราะว่าผมตวงมาเรียบร้อยแล้วแหละว่ามันต้องใช้ขนาดนี้นะครับโอเคนะครับ เราก็คนให้มันเข้ากันนะครับ ประมาณ10นาทีนะครับเวลาที่ใช้ในการนวดนะครับ นี่ฮะ เวลาเราดูว่าแป้งมันเข้ากันหรือเปล่าเนี่ยให้เราดูตอนที่ว่ามันจะไม่มีไอ้แป้งขาวๆแล้วนะ โอเคผมขอจับแบบแน่นๆหน่อยนะฮะนี่ฮะ ก็นวดให้เข้ากันเลยนะครับ พอเรานวดนะฮะนี่ฮะเวลาเราดูง่ายๆก็คือแป้งมันจะเข้ากันหมดแหละทุกคนเห็นไหม คืออย่างนี้ใช้ได้แล้วนะเวลานวดนะครับให้นวดเป็นแบบว่าทางเดียวกันนะทุกคนอย่างเงี้ย นะครับมันจะเข้ากันได้เร็วขึ้นแล้วก็แป้งมันจะเนียนนะครับก็นวดไปสัก10นาทีนะครับไม่ต้องนวดเยอะนะครับสำหรับแป้งปาท่องโก๋นะทุกคน เราก็นวดประมาณนี้นะครับนวดให้ถึงข้างล่างนะ มันคอยจะแบบไหลนะฮะ นวดนะฮะ โอเค อันนี้ ครบแล้วนะฮะทุกคนก็แป้งเข้ากันดีแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะทิ้งเนี่ยแป้งไว้นะครับประมาณ4ชั่วโมงด้วยกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ทิ้งไว้ทั้งหมด4ชั่วโมงนะครับโดยที่เราเนี่ยจะต้องปิดฝาไว้ด้วยนะครับเราก็ปิด นะครับหรือใครไม่มีฝานะครับก็ใช้ที่แล็บซีลก็ได้นะครับ ล็อกมันไม่ให้อากาศภายนอกเนี่ยมันเข้าไปนะครับเราก็รอ4ชั่วโมงโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็รอให้แป้งมันฟูขึ้นนะครับแล้วเราก็จะมาดูขั้นตอนต่อไปก็คือการทอดนะครับเนาะโอเค นะครับทุกคนก็ตอนนี้นะฮะเราก็หมักแป้งไว้แล้วนะฮะทุกคนนี่4ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่า4ชั่วโมงเนี่ยเราได้แป้งประมาณไหนนี่ครับทุกคน4ชั่วโมงก็ ฟูขึ้นมาแล้วนะจากที่ เราเห็นตอนแรกมันหน่อยเดียวเองใช่ไหมเดี๋ยวผมจะ โรยแป้งนวลก่อนนะแป้งนวลเราก็ใช้แป้งเหมือนเดิมนะทุกคนเป็นแป้ง สาลีเหมือนเดิมนะฮะก็ โรยแป้งนวลเพื่อที่จะไม่ให้มันติดนะ โอเคแล้วก็โรยไป แป้งนวลนี้อย่าใช้เยอะเกินนะทุกคนใช้น้ำมันทามือเราหน่อยนะฮะ มันจะได้แบบว่าไม่ติดมือเรานะทุกคนเวลาเราควานแป้งออกมานะครับ นี่ฮะ ก็เอาน้ำมัน ทาใช่ไหม แล้วก็ นี่ฮะทุกคน เอาแป้งลงมาเลยฮะไม่ต้องไป โดนแป้งเยอะนะทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะมาลองทอดกันแล้วนะ4 ชั่วโมงแล้ว นี่ฮะได้แป้งออกมาแล้วฮะ โอเค เราก็ใช้แป้งนวลโรยหน่อย ไม่ต้องไปกดเยอะนะทุกคน เอาแค่แบบว่า ให้มันแน่นๆพอ ไม่ให้มันติดมือเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักแป๊บนึงรอน้ำมันร้อนก่อนนะ เดี๋ยวเราจะ ตัดอย่างที่เขาบอกนะทุกคน เนี่ยฮะ มา เดี๋ยวเราลองกัน ว่ามันจะโอไหมนะครับการทอด แบบนี้เนี่ยเหมือนแป้งสดเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราลอง เราเอาแค่นี้ก่อนนะ ลองก่อน นี่ฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเหลวเกินไปหรือเปล่า นะ เอาประมาณนะฮะแล้วก็ สักครึ่งเซนนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกัน เดี๋ยวเราลองใช้อันนี้ก่อน ว่ามันน้ำมันมันร้อนหรือยัง1 2 3แสดงว่าเริ่มใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาน้ำแป๊บนึงนะครับ อันนี้คือน้ำสำหรับแตะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโอไหมทุกคนอ่ะแสดงว่าน้ำมันเราเริ่มร้อนแล้ว นี่ฮะ แสดงว่าใช้ได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเรา ตัดกันเลย ประมาณ1 คูณ 2 เซนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกัน โอเค ผมจะไม่ดึงนะก็คือหยอดใส่เลย เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าตัวมันจะโอไหม เขาบอกว่าให้เรารีบกลับเดี๋ยวเราลองกัน ให้มันโดนน้ำมันเยอะๆ ให้มันโดนน้ำมันนะครับทุกคนเป็นไง หุยนุ่มมากนะฮะดูแล้ว โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลอง4ตัวก่อนนะทุกคน เราต้องกลับปุ๊บพอมันลอยปุ๊บเราต้องกลับเลยนะ ทุกคนดู อันนี้ผมเอาออกแล้ว นี่ฮะ ทุกคนเป็นยังไงฮะโอเคไหมฮะ เวลาเราดูปาท่องโก๋ว่ามันใช้ได้หรือยังอ่ะให้เราดูตอนแบบว่ามันจะไม่ค่อยมีฟองฟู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 นะ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่ายังไงแล้วมันถึงแบบแป้งสุกแล้วอะไรอย่างเงี้ย นี่นะฮะ ยังไม่เหลืองนะฮะ มันเริ่มเหลืองหน่อยแล้วนะ ทุกคนดูดิอุ้ยแสดงว่าโอเคเลยเนี่ย เป็นไงฮะ น่าจะกรอบนอกนุ่มในดีนะฮะเนี่ย ตัวแบบว่า โห ตัวกลมดีมาก นี่ฮะทุกคนเป็นยังไงฮะ อ่ะเดี๋ยวเรา มาทำต่อนะฮะเตรียมแป้งไว้ เขาบอกว่าให้เราเนี่ย คลึงแบบว่าพอประมาณ นะ คือของผมมันพื้นที่น้อยไง ของเขาอะ แบบ เขาก็แบบว่าแป๊บเดียวก็ได้แล้วเนาะ เขาเรียกว่าไงวะ คือเขาพื้นที่เยอะเวลาเขาแบบ ปั่นแป้งอะครับมันก็จะแบบว่า ปั่นแป้งได้ง่ายขึ้นนะแต่เราพื้นที่น้อย อ่ะ นี่นะฮะทุกคน ไป อันนี้ไม่เอาเนาะนี้มันดูแบบเล็กไป เราไม่ต้องกดแป้งเยอะนะทุกคนยิ่งกดเยอะ มันยิ่งไม่ฟูนะครับ เนี่ยฮะถ้ามันใช้ได้แล้วมันจะไม่ฟูแล้วทุกคนเห็นไหม นี่ฮะ จะใช้ได้ละ เดี๋ยวเราลองเอาลงไปอีก ปึ๊บ ใส่น้ำนิดนึงนะฮะ โอเคน่าจะใช้ได้แล้ว ทุกคนเนี่ย เห็นไหม โอ้ยขอโทษขอโทษนะ นี่ฮะ เราต้องกลับด้วยนะทุกคนอย่าลืมกลับนะเพราะว่าแป้งข้างบนมันจะด้าน ไอ้แป้งที่มันไม่โดนน้ำมันนะครับมันจะด้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันลอยขึ้นปุ๊บเราต้องรีบกลับเลยให้มันโดนน้ำมันก่อน นี่ฮะ ไงฮะ โอเคฮะ โอเคเดี๋ยวเรารอไป โอเค พอมันลอยปุ๊บเราต้องรีบกลับให้มันโดนน้ำมันนะครับ ประมาณนี้ทุกคนนี่ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เราก็รอให้มันเหลืองไป แค่นี้นะครับการตีแป้ง แค่นี้พอ ไม่ต้องไปยุ่งกับแป้งเยอะ3 4นับคู่นะ5 6นะครับ อย่าเอาอะไรไปโดนแป้งนะทุกคนเพราะว่ามันจะทำให้แป้งเราเนี่ยไม่ฟูนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราก็ ทอดรอไปนะครับ พอมันลอยขึ้นปุ๊บเราต้องรีบกลับนะครับนี่ตัวอาจจะเล็กหน่อยนะครับ นี่ฮะ เหลืองแล้วฮะ พอมันลอยปุ๊บเราก็รีบกลับข้างมันนะครับให้มันโดนน้ำมันนะทุกคน นี่ฮะ เหลืองแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูตอน มันเย็นนะว่ามันจะโอไหมนะ นั่นไป นี่เป็นไงเหลืองแล้วทุกคนนี่เนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ได้แล้วนะก็คือมันจะไม่มีฟองฟู่ๆอ่ะทุกคนเราจะสังเกตได้เลยถ้าเกิดแบบแป้งมันสุกแล้วนะ เนี่ยครับผมอาจจะไม่ค่อยถนัดหน่อยนะ อ๋อฮะ ความหนาประมาณ 1 ครึ่งเซนนะทุกคนความหนา นะฮะ ประมาณนี้อ่ะอันนี้เริ่มเหลืองแล้ว นี่ฮะเป็นยังไงฮะ สูตรนี้โอเคเลยนะทุกคน นี่ฮะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู เอาสักชิ้นหนึ่ง ให้ดูข้างใน นี่ฮะ กรอบนอกนุ่มในมากทุกคน นี่ฮะ ข้างในฮะ เราจะหาว่าโม้นะฮะ ของจริงครับของจริง โอเคครับทุกคนเป็นยังไงก็ประมาณนี้นะครับใครที่ ทำเนาะก็ลองหัดทำดูนะครับเป็นวิทยาทานเนาะ โอเคครับแล้วก็เจอคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ